สวัสดีครับ ผมชื่อนายชยากรตาจการห้อง เอ สามทับหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอมสุมาลีเลมกโทห้อง เอ หนึ่งทับหกค่ะ
วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าช่างยนต์ทำอะไรกันบ้างครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้พี่ๆกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังตรวจสอบแบตลิเธียมครับ
มีขั้นตอนแบบไหนบ้างครับ
อย่างแรกครับ ปรับไปที่โวลต์ตรงนะครับ จะมีการตรวจสอบคือฝั่งดำคือลบฝั่งแดงคือบวกนะครับ
ครับผม
ตรวจสอบตามขั้วครับ จะเห็นค่าของแบตขึ้นมานะครับ
ครับ
เป็น ห้าจุดหกสามแปด นะครับ น้องลองทำดูไหมครับ
ได้ครับ
อย่างนี้ถูกต้องครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานจักรยานยนต์ไฟฟ้ากันต่อเลยนะครับ ไปเลย
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เอาไว้เรียนวิชางานจักรยานยนต์ค่ะ ตอนนี้วิทยาลัย อี.เทค มีจักรยานยนต์ไฟฟ้าไว้นำสื่อการเรียนนะคะ ตอนนี้เราเราจะมาดูกันว่าพี่ทำอะไรอยู่ พี่ทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลัง test รถอยู่ค่ะ
ต้องมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
เปิดสวิตช์ค่ะ แล้วก็ run แล้วก็เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สาม เดี๋ยวพี่จะขับให้ดูนะคะ
ได้
น้องๆสามารถลองขับขี่ได้ได้นะครับ
แผนกช่างยนต์วิทยาลัย อี.เทค ของเรายังมีเนื้อหาความรู้มากมายอีกหลายอย่าง ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาเรียนดูสิครับ ขอบคุณครับ